เดี๋ยวกลับมาต่อกันอีกไลฟ์หนึ่งโอ้โหเมื่อกี้ไลฟ์นี้แบบว่า โทรศัพท์แฮงไปเลยนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์แฮงเลยอันนี้จากลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับมาให้ดู
ครับเห็นไหมเนี่ยฮะปลูก8 เดือนเหมือนกันฮะรุ่นเดียวกัน
นี่เป็นทุเรียนปลูก8 เดือนนะครับรุ่นที่ปลูกเนี่ยสูงประมาณสัก2 เมตร
เรียนเหลือจากลูกค้าไม่เอาแล้วครับว่าไม่สวย
ทุเรียนเหลือจากลูกค้าแล้วไม่เอา
เพราะมันมีใบน้อยครับมีกิ่งมันจะอยู่ยอดหมดเลยเนี่ยเวลานี้มันแตกพงพุ่มหมดแล้วครับ
โอ้ดูแล้วกันเนาะ
มันสร้างพุ่มหมดแล้วครับ
นี่คือทุเรียนที่ เหลือคัดจากเพื่อนสมาชิกกันแล้วนะครับที่เรามาปลูกเนี่ยรุ่น 2005
แล้วรุ่นนี้ลุงทำไว้เป็นหมื่นครับเนี่ยขายเหลือประมาณ600 กว่าต้นลุงก็มาปลูกนี่หมดเลยฮะครับเห็นรัดสวยมากครับ
โอ้ ดู โอ้สวยไหม
โอ้สวยมากครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะให้ดูอย่างนี้เลยนะครับก็ปลูกกันเนี่ยเนาะเพื่อสมาชิกท่านใดเนี่ยก็ดูตัวอย่างเลยครับอันนี้เป็นดงที่เราเลี้ยงไม้เข่งกันเลยนะครับ
นี่เราเรียกไม้เข่งครับ
ดูโหอันนี้มันไม่มีกล้วยบังคับลุงหมูบอกมันไม่มีกล้วยบังคับอยู่
มันจะแตกสวยครับไม่มีร่มเงากล้วย
เห็นไหม ไม่มีร่มเงากล้วยคุณดูดิ
เห็นไหม พอกล้วยเราถึงบอกว่าให้ปลูกแค่2 ปีไง พอปีที่3ต้องเปิดพอเปิดแล้วพุ่มจะสวยครับถ้าไม่เปิดก็จะแบบนั้นที่พายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยพุ่มจะไม่ค่อยสวย
มันโดน
ทั้งที่รุ่นเดียวกันปลูกพร้อมกัน
อ๋อกล้วยมันบังคับอยู่
กล้วยมาครับอยู่ฮะ
อันนี้ไม่มีกล้วยบังคับดูกล้วยบังคับนี่พุ่งโอ้โหพุ่งแบบ
พุ่มกระจุกแล้ว
แตกดีมากเลยดูโคนดูโคน โอ้โหอบอ้วนมาแล้วนะเนี่ยครับเนี่ยมันอบอ้วนมาแล้วเนี่ย ดูดิโอ้โหดู ข้อมือแขนผมเลยนะ
ถ้ารุ่นนี้ถ้าลุงยังไม่ขายนะถ้าลุงเปลี่ยนลุงเข่งใหญ่นะลุงนี้ลุงก็ได้ต้นละหมื่น
ต้นละหมื่นโอ้
ลุงก็ขายต้นละหมื่น
คือเอาสวยอ่ะเอาสวยอ่ะนะครับ ดูดิยิ่งเข้าไปยิ่งสวยนะครับแบบนี้ นี่เป็นดงที่เรียกว่าเราเลี้ยงไม้เข่งแบบรุ่นปะทะเลยนะครับ
ถ้าแบบนั้นเนี่ยมันสวยไหม
ดูดิโอ้โห
จะสวยไหมแตกกิ่งล่างมาแล้วครับมีกิ่งอยู่บนยอดหน่อยๆเองฮะเนี่ยมันแตกพุ่ม
สุดยอดเลยนะ ผมบอกเลยว่าตอนปลูกเนี่ย
ดูไม่ได้ครับของกลัว
ดูไม่ได้เลยนะคือขายไม่ได้อ่ะ
ขายไม่ได้
เป็นต้นที่ขายไม่ได้ขายไม่ออกอ่ะ
เขาบอกว่าเขากลัวปลูกไม่รัดบอกลุงหมูบอกไม่ต้องกลัวไปอยู่ที่แจ้งแล้วเดี๋ยวมันรัดมันสร้างพุ่มสวยมาก เขาไม่คนเขาไม่เชื่อไงเอาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่ออ่ะ
ลุงหมูเอามาปลูกเอง
กุงหมูก็เลยบอกว่าเอ้ยเนี่ยเราแป้งสร้างแปลงสาธิตใหม่เลย
เราปลูกเองเลย
ปลูกโชว์เลยนะอันนี้คือไม้รุ่นใหญ่มากๆนะครับรุ่นแบบ2 เมตร2 เมตรครึ่งเลยนะ3 เมตรอะไรเงี้ยนะดูดิ
2 เมตรขึ้นไปนะ2 เมตรขึ้นไปนะฮะ2 เมตร
ดู
ขั้นต่ำ2 เมตรฮะเนี่ยเวลานี้มันสูงเกือบ4 เมตรแล้ว3 เมตรกว่าแล้วครับ
โอ้โหมันสูงมากมันสูงมากสูงมาก
เกือบ 4 เมตรแล้วครับ
สูงมากดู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 ต้นนี้
ดูมันแตกยอดเลยครับดูได้ไหมนะมันพุ่งยอด
โอ้โหดูดูดู
มันพุ่งทีเป็นกัน
ดูดูมันพุ่งยอดดิ
เกือบศอกครับเกือบศอกนะฮะ
ดูพุ่งยอดดิโอ้โหดูดิ
เนี่ยไอ้ดูฮะ
โอ้โหดูดู เป็นไงครับเนี่ยเห็นไหมนี่แตกย่อยแล้วเนี่ยเต็มเลยน่ะ นี่ให้ดูนะอันนี้เรียกว่าปลูกบนดินนะปลูก
นี่นะ แปลงนี้ให้น้ำวันละ2 ครั้งนะครับเพราะก้าไม้เราต้องเหวี่ยงน้ำวันละ2 ครั้งอยู่ในทุเรียนเพราะว่าเราไม่ได้ทำหลังคาให้เขา ก็ยังโตเด็กขนาดนี้เพราะลุงหมูที่บอกว่าทุเรียนนะต้องการน้ำแยะแต่ใครให้น้ำน้อยให้น้ำกลัวรากเน่า ไม่ต้องปลูกครับตายหมด
อีกครั้งย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งเนี่ยชัดๆมองกล้องมองกล้อง
ถ้าใครปลูกทุเรียนแล้วให้น้ำน้อยให้น้ำมากกลัวรากเน่าไม่ต้องปลูกครับปลูกก็ไม่เกิดครับต้องในขนาดลุงหมูให้น้ำวันละ2
อ๋อ
รอบนะฮะ วันละ2 รอบรอบละครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ยังไม่กลัวรากเน่าเลยนะ
เราปลูกผมนะอันนี้มันเห็นมันเน่าเลยครับเห็นมันโตเอาโตเอาครับ
<laughs>
เห็นมันโตเอาโตเอา
แต่ไม่เอานะ
ขอให้ถึงน้ำอย่างเดียวครับขอให้ถึงน้ำ
ผมเราขัดหมดอะเราบอกเลยต้องถึงน้ำ ใครบอกว่าปลูกรดน้ำวันเว้นวันเนี่ยลุงบอกว่าไง
เอาเป็นไม้ตัว 2,000 ตัว 2,500 รูนี่ทนน้ำลบรันไม่บันตายหมดครับไม่เหลือ
อ๋อ
ไม่เหลือ
นี่เนี่ยโอ้โหดูมันแทงกิ่งเก่งเห็นไหม
ดูครับมันแตกตรงสวยไหมฮะเน
โอ้มันแตกเลยเดี๋ยวมันี่พุ่มสร้างพุ่มสร้างอะไรมานี่ก็
ยมัน มันมีพุ่มอยู่ข้างบนนิดเดียวเดี๋ยวเวลานี้มันสร้างมาต้องเบลอบ้าละ
ดูดิ โอ้โหนี่บอกเลยนะว่าต้นหนึ่งเนี่ย ต้นกล่องแก่งมากนะตอนปลูกแหละทนไม่เอาดูดิ
ดูไม่เลยครับดูไม่ดีเลยฮะ ดูแล้วไม่น่ารอดนะครับไม่น่ารอด
คือแบบ
เอาแค่ว่าไม่น่ารอด
คือขายคือคนไม่ซื้ออ่ะ
มันไปซื้อแล้ว
คนไม่ซื้ออ่ะเรามาปลูกเห็นไหม ดูดิ เห็นไหม เข้าไปดูข้างในเพื่อนสมาชิกดู นี่เห็นไหม ก็ต้องพ่นยานะมาลงแมลงก็ต้องมีอยู่แล้วนะคุณต้องพ่นยาเอาเนี่ยเห็นไหม
ทุก15 วันครับพ่นไปเลยครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องพ่นแล้วเนี่ย ดูดิ
อันนี้ได้เวลาพ่นแล้วนี้ยังผลมันชุกตอนนี้
ดูโหดูยอดไหล
ที่จะพ่นแล้วแปลงนี้
เดี๋ยวจะพ่นละเริ่มมีละ
มันเกิน15 วันแล้ว
มันเกิน15 วันเพราะฝนมันชุกยังพ่นไม่ได้นะ
มันครบ15 วันวันที่1ไงนี่มันเลยมา2 3 3 4 วันแล้ว
เลยแล้วมันเลยแล้วก็ต้องพ่นแล้ว คือมันจะมีไก่ฟงไก่ฟ้ามีอะไรพวกนี้คุณต้องเห็นแล้วคุณต้องพ่นนะ คุณต้องพ่นยานะแต่อันนี้ผมเข้ามาดูละ
สวยไหมสวยไหม เดิน
โหดูดิ
ดูร่องใหม่ก็ได้ดู
นี่เนี่ยแบบปลูกข้างบนดินนะแล้วก็เอาแมคโครโกยกบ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 เลยยกให้มาเอาเรียกว่าเอาแมคโครยกโคปลูกบนหน้าดินเลยดูดิ เป็นไงครับเพื่อนสมาชิก เห็นไหมโอ้ย เยอะมากเลยนะเดินไปเลยครับลุงหมู เนี่ยใครที่สนใจแล้วก็บอกว่า ปลูกทุเรียนต้นใหญ่ไม่โตหรอกโตยากอะไรเงี้ย
ดูครับ เขา
คือผม
8 เดือนขนาดนี้แล้วฮะ
8 เดือนนะ
กับปีเนี่ยขนาดไหนฮะ
ปลูก8 เดือนขนาดนี้ปีนึงเป็นพุ่มใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ <laughs> บอกจริง
เดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาร่องไหน
เนี่ยรอยร่องหนึ่ง แล้วผมบอกเลยว่าไม้ใหญ่เนี่ยข้อดีของมันอะไรรู้ไหม
เนี่ย
ข้อดีอะไรรู้ไหม คือหลายคนบอกว่าปลูกไม้เล็กอะเดี๋ยวมันก็โตเท่าไม้ใหญ่ผมไม่เถียง แต่ราศีเอาลูกไม่เท่ากันแล้วหมูพูดว่าไงราศีเอาลูกเป็นไง
อ๋อมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับอย่างไม้ใหญ่ไม้ใหญ่เนี่ยเวลาครบกำหนด สมมติว่าตัวนี้3 ปีตกลูกเนี่ย ก็ต้นก็ใหญ่กว่าของคุณ5 ปี6 ปีตกลูกต้นยังไม่เท่ากับ3 ปีของเราตกลูกเลยฮะ ครับ เอาลูกก็ไว้แยกได้มากกว่ากัน
ต่ อ คือต่อให้ต้นเล็กโตเท่ากัน มันก็ต้องรอเวลา
ใช่ครับ
แต่ต้นใหญ่ปลูกแล้วเอ้ยมันจะเอาลูกแล้วนะมันจะเอาลูกแล้วนะ เนี่ยดูนะครับ เนี่ยน้ำถึงนะบอกได้เลยลุงหมูเนี่ย
เนี่ยพื้นล่างผมมีจะน้ำขนาดนี้
น้ำทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ผมเหวี่ยงน้ำทุกวันครับ
แต่สังเกตว่ามันต้องสะเด็ดน้ำ
แต่เราจะยกโค่นเขาแต่เด็ดน้ำแค่นั้นเอง
สะเด็ดน้ำนะครับแต่น้ำใช้เยอะเหมือนเดิมนะแต่สะเด็ดน้ำนะครับ โอ้เดี๋ยวดู
เดินจอกแจกจอกแจกนะ
จอแจะจอแจะแล้วเป็นพื้นเนี่ยเห็นไหมมีแต่น้ำนะ เนี่ย
ดูฮะดูมันตั้งพุ่มตั้งแต่ผมมารัดครับ
เห็นไหมโอ้โหดูยอด โอ้โห ไหลมากไหลมากไหลมาก แตกยอดดีมากครับตรงนี้
เพราะลุงหมูจะเน้นในทุกคนเนี่ยว่าเราเอาไม้ใหญ่ไปของลุงหมูไปปลูกอะน้ำคุณต้องถึงนะถ้าคุณไม่ถึงตายหมดนะคุณไปลดกลัวรากเน่าไม่ต้องปลูกนะปลูกเท่าไหร่มันก็ตายหมด
อย่าไปกลัวรากเน่านะ
ครับ
แล้วก็บางคนบอกว่าผมรดน้ำเยอะแล้วเวลาไปถามโอ้ยพี่รดน้ำนิดเดียวเองนะเนี่ย <laughs> คำว่าเยอะเนี่ยของเรานี่คือเยอะจริงๆนะ
เห็นไหม
โอ้ดูดิ
อย่างเงี้ย
เป็นไงครับนี่คือ แปลงสาธิตที่เรียกว่าให้เห็นจริงๆเลยนะ แล้วก็เป็นต้นที่เพื่อนสมาชิกเห็นในไลฟ์แล้วปลูกเนี่ยเป็นต้นที่เก๋มากจากเหลือแล้วนะดูดิ เป็นไง เป็นไงครับตัวอย่างเลยสุดๆเลย นี่คือตัวอย่างสุดๆเลย กับการปลูกไม้ใหญ่นะครับผม นี่นะ ชัดเจนไลฟ์นี้อันนี้เป็นไลฟ์ต่อเมื่อกี้มาไลฟ์ค้างผมก็เลยต้องมาไลฟ์ต่อ
ครับ เพราะเอาลงดินน่ะมันจะโตเร็ว ถ้าลงตะกร้ามันจะช้า
ก็แค่นั้นเอง
ถ้าเลี้ยงมันช้าถ้าเอาลงดินโตเร็ว
เพราะว่ามันได้พื้นที่ดินที่เยอะ
ใช่ข้างล่างไปได้ดี
รากมันเดินดีนะครับแบบนี้แหละ
หมดแล้วนะ
อ่ะโอ้มันเดินรากยอดดีอ่ะลุงหมูสรุปเลยดีกว่าเดินสรุปเลยดีกว่ามายืน
ครับ ถ้าสนใจนะจะปลูกทุเรียน มาที่ลุงหมูได้เดี๋ยวแนะนำให้ แล้วทำตามที่ลุงหมูบอกนะ อย่าไปเชื่อคนนู้นคนนี้เขาว่าโอ้ยรดน้ำมากเลยรากเน่าเรียบร้อยไม่ต้องปลูกครับปลูกไงก็ไม่เกิด
<laughs> ไปก่อน
น้ำน้อยไปก่อนนะ
หลายคนบอกเอ้ยมันเป็นหน้าฝน
นั่นไม่ได้ครับ
แต่หน้าฝนหลายคนบอกไม่เจอปัญหาไปเจอตอนหน้าแล้ง
เนี่ยหน้าฝนหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวมันมาเช้าฝนไม่ตกลุงก็เหวี่ยงน้ำไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าสายหน่อยฝนไม่ตกเย็นลุงต้องมาเหวี่ยงแต่นี่ตอนบ่ายฝนมันตกลุงก็เหวี่ยงรอบเดียว
แค่นั้นเอง
ไม่ต้องเหวี่ยงสองรอบ
อ่ะสนใจยังไงดีครับลองเบอร์โทรติดต่อมาคุยกันหน่อยสิ
<laughs> แค่นั้นเอง ก็เบอร์โทรก็081นะครับ7614575นะครับเบอร์ที่2 0817612401นะครับเบอร์ที่3 0899392635ครับติดต่อมาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
เว็บไซต์ของเราคุณพิมพ์ภาษาไทยได้เลยครับว่าทุเรียน .thai Facebook ของเราชื่อจำหน่ายกิ่งพันธุ์ทุเรียนครับ ลุงหมูขอสโลแกนนิดนึงครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ แล้วพบกันในไร่หน้าครับ แปลงสาธิตอันนี้ของจริงนะผมบอกได้เลยไปดูตอนเราปลูกได้ย้อนดูครับ สวัสดีครับ